มาทำความรู้จักนกที่สวยที่สุดในโลกภาคแรกค่ะ
โอ้ยบอกได้เลยว่าแต่ละตัวไม่เบาเลยค่ะพี่นิกนะฮะตัวแรกนะฮะไปเริ่มกันที่เหยี่ยวแคสเตรลพันธุ์อเมริกาค่ะพี่นิกซึ่งเจ้าตัวนี้มีฉายาว่าเหยี่ยวนกกระจอกค่ะมีปีกแหลมนะฮะขนาดเล็กเป็นเหยี่ยวชนิดเดียวที่พบในทวีปอเมริกาค่ะอีกทั้งยังพบในถิ่นอาศัยแบบหลากหลายรูปแบบเลยค่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยมีลักษณะต่างกันใน2เพศนะฮะทั้งขนาดนะฮะชุดขนโดยนกตัวเมียเนี่ยจะมีสีค่อนข้างแดงที่หลังอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ
อืม อืม อืมอืม ค่ะ อืม อืม อืม
ซึ่งถ้าเราเห็นจากภาพน้องน่ารักมีความเป็นเหยี่ยวผสมนกกระจอกจริงๆ
ค่ะ ใชๆคือด้วยความเป็นเหยี่ยวอะค่ะเขาจะมีความแบบสะอวดสะองของเขาอยู่แล้วแล้วก็เหมือนแบบมีความทรงพลัง
อ่ืม ถูกต้อง ใช
แต่เขาจะมาถูก
่
drop ลงให้มีความน่ารักในมุมของนกกระจอกไงพี่ก็เออก็เลยแบบมันเป็นการรวมตัวกันที่แบบเหมาะเจาะเออ
อืม so cute so cute ใช่โปเกมอนมากค่ะพี่เน
<chuckles> ค่ะ
ตัวต่อไปนะฮะอันนี้สวยมากนกคอนัวค่ะตัวนี้เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของนกแก้ว
โอ้ ก็ต้องยอมรับในเรื่องของสีสันฉูดฉาดอืม
ใช่ สีสันสวยงาม นะคะเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเม็กซิโกลงมาถึงหมู่เกาะคาริบเบียนค่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยมีคนไทยก็นิยมเลี้ยงนะคะพี่นิกแต่ว่าจะเป็นอีกสายพันธุ์ก็คือ
ค่ะ ใช่
sun conure นั่นเอง
อะฮะ อ๋อหาดูง่าย
ต่อไปนะคะนกกระเรียนมงกุฎ
อ๋ออันนี้ก็มีมงกุฎ
สวยมา กอลังการมากเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้อยู่ในวงนกกระเรียนเนี่ยแหละค่ะพี่เนกพบได้ในทุ่งหญ้าสะวันนา
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ทางแอฟริกาใต้ทะเลทรายซาฮารานะคะในพื้นที่ที่เปียกชื้นเจ้าตัวนี้ไม่ใช่นกอพยพค่ะพี่เด็กการจับคู่ผสมพันธุ์ของเขาจะมีการเต้นรำนะคะมีการแบบโชว์ถุงลมสีแดงบริเวณต้นคออันเนี้ย
อืม อะฮะ ประจำถิ่น อ๋อ อาๆๆๆๆนี่แหละคือทีเด็ดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าจะดูนกนะ
สวยงามมากๆใช่
คือพี่อะโดยส่วนตัวอยากไปดูตอนที่เขาเนี่ยเกี้ยวพาราสีนั่นแหละ
อืม อันเนี้ยน่ารัก
เราจะเห็นที่สุดของนกเลย
แต่อยากรู้ว่าเขาเปิดเพลงอะไรตอนที่เต้นใช่ไหม
อาก็นั่นน่ะสิในหัวเขาเนาะ
ฮัลลาฮัลลาฮัลลาลาลาเลยโอเคนะคะและสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมนกพัฟฟินตัวนี้น่ารักมากเหมือนหลุดออกมาจากแอนิเมชันค่ะเจ้าตัวนี้หน้าตาแบบน่าเอ็นดูรวมถึงท่าทางก็ดูโก๊ะๆแบบว่าเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กน่ารักเหมือนเพนกวิน
มีจังหวะอะไรดู <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อาใช่ๆเหมือนเขาแบบตัวเล็กๆอะเอ่อน่าเอ็นดู
ใช เหมือนหนูเลยตัวเล็กนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการดำน้ำหาอาหารด้วยนะคะ
ถูก
แล้วก็เขาบอกว่าเป็นด้วยท่าทางที่น่ารักน่าเอ็นดูนะคะจึงมีการมอบตำแหน่งก็คือเป็นนกนักบำบัดนั่นเองเพราะว่าทำให้ผู้คนที่ไปคอยถ่ายภาพเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย
อืม อ๋อ อาๆๆ เพลิดเพลินงี้
ถูกต้องเนี่ยน่ารัก
โอ๊ยต้องยกให้อันนี้แค่ภาคแรกแค่นั้นนะคะ
ตอนนี้ เราไปดูนกพิราบกันก่อนเนี่ยที่อยู่หน้าบริษัทใช่่ไข้หวัดนกแล้วหนึ่งไม่ใช่ <chuckles>
ก็สวยอยู อืม <laughs>